สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องของการอ่านไพ่กับหมอฟ้านะคะ วันนี้ มาในหัวข้อ ในสายตาเขาตอนนี้มองคุณยังไงนะคะ ขออัปเดตความสัมพันธ์ก่อน อัปเดตความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณก่อนนะคะ Seven of Cups โอ้เป็นคนที่ใช่ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณเนี่ย คุณมีเสน่ห์ดึงดูด คุณเก่ง มีความสามารถนะคะ โอ้ เขาตั้งใจกับความสัมพันธ์นี้มากนะคะ หมอฟ้ามองว่าพลังเนี้ยชัดว่าเขารู้สึก และไม่ใช่ความรู้สึกแบบผิวเผินนะคะ เป็นความรู้สึกที่ปนกันหลายหลายชั้นหลากหลาย อารมณ์เหมือนเคยรู้จักกันมาเนิ่นนานตกหลุมรักแต่แรกเจอเหมือนแบบ ต้องไม่ใช่บังเอิญในการมาเจอกันแน่ๆเลยอะไรแบบนั้นนะคะ นั่นเองเนาะ ทั้งคิดถึงเสียดายอะไร มันมีบางสิ่งบางอย่าง มันมีอะไรในตัวคุณและเขาบางสิ่งบางอย่างบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ บางคนอาจจะมีการเลิกลากันไปนะคะ หรือว่าเงียบหายกันไปนะคะ แต่ความผูกพันเนี่ยค่อนข้างลึกลึกมาก และมันกระตุ้นให้เขากำลังต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่างด้วยในความสัมพันธ์นี้ นะคะ นั่นเอง เขาพยายามควบคุมหัวใจตัวเองนะ ไม่ให้เผลอถลำลึก เพราะเขารู้ดีว่าถ้ากลับมา จะกลับมาแบบจริงจัง ไม่ใช่แค่เล่น นะคะ นั่นเอง ในกรณีที่มีปัญหากัน หรือในกรณีที่เพิ่งรู้จักกันเนี่ย ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอแล้วคุณดูเลอดูมีค่ามากๆ ถ้าเขาจะเข้ามาเนี่ย เขารู้ว่าเขาจะต้องตั้งใจ และจะต้องชัดเจนนะคะ ประมาณนั้นนะคะ นั่นเอง เพราะนั้นน่ะมันก็เลยเป็นการ เจ็ดถ้วยเนี่ยมันเป็นการพิจารณา คือมันใช่แล้วแหละ แต่ว่า พิจารณาตัวเขาเองด้วยนะคะ นั่นเองนะ เขายังมองเราเป็นคนที่มีคุณค่าและเป็นคนที่รู้สึกปลอดภัยทางใจนะคะ เป็นคนหนึ่งนะที่เขา รู้สึกมากมายนะ ในกรณีที่มีปัญหากันก็คือไม่เคยลืมคุณได้เลยนะคะ นั่นเองเนาะ นี้ในสายตาเขาเนี่ยมองคุณเป็นคนแบบไหนนะคะ อู้ Empress คือแบบ ใช่ที่สุด <laughs> เป็นคนที่มีจิตเมตตาสูงใจดีมากๆนะคะ นั่นเองเนาะ แต่บางทีคุณก็เหมือนมีอะไรที่ซ่อนไว้นะคะ ที่ค่อนข้างน่าค้นหา อ่ะ ประมาณนั้น อุ๊ย หมอฟ้าว่าคุณน่ะ เป็นคนที่น่าค้นหาไม่เท่าไหร่ แต่ คุณทำให้เขารู้สึกว่าเขาเจอ ตัวเอง นะ เขาเจอตัวเอง คุณมีความอ่อนโยน แต่ไม่อ่อนแอนะคะ นะ มีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม เป็นคนที่อยู่แล้วสบายใจมากกว่าหวือหวา เขามองว่าคุณเป็นคนที่มีโลกภายในลึกมาก มันมีความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ และเป็นคนที่มีทางเลือกแล้วคบได้นานนะ คือหมายถึง รู้เลยว่าถ้าคนคนเนี้ย เขามองว่าเขาต้องจริงจัง ต้อง take care ต้องดูแลอย่างดีเลยแหละนะคะ นั่นเองเนาะ นะคะ แต่ก็ยอมรับว่าบางครั้งอ่ะ คุณทำให้เขารู้สึกเกรงใจ เพราะเขารู้ว่าถ้าเข้ามาไม่ชัดเนี่ย คุณคือคนที่เจ็บจริงนะคะ นั่นเองนะ อ่ะ เนี่ยเขาวางแผน อนาคตและคิดถึงความสัมพันธ์นี้ไหมนะ โอเค เขาอยากได้รับโอกาสนี้เหมือนกันแหละ แต่คนนี้น่าจะติดกับอดีต นะคะ น่าจะติดกับอดีต อ่ะ หมอฟ้ามองว่าเขาคิดแต่ยังไม่กล้าลงมือนะ ในใจเขาเนี่ยมีภาพของเราในอนาคต แต่เป็นภาพที่ยังไม่ จัดวางให้มันชัดนะ เป็นคนที่รู้ว่า มีจุดหมายแต่ยังไม่พร้อมออกเดินนะคะ นะ เขายังมีภาระความรับผิดชอบหรือลังเลบางอย่างนะ ที่ทำให้เขาไม่กล้าพูดคำสัญญา แม้ในใจอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะ นั่นเอง หมอฟ้ามองว่าอาจจะเป็นอดีตเขาด้วยนะคะ แนวโน้มความสัมพันธ์จะไปในทิศทางไหนอะ ถ้าคุณตั้งขอบเขตตัวเองชัดเจนนะคะ เขาจะค่อยๆออกมา อู้มันจะค่อยๆเติมเต็ม อู้คือดี คือดีนะคะทิศทางไปในทิศทางบวกมากๆแต่มันขึ้นอยู่กับคุณนะคุณต้องชัดเจนในจุดยืนของตัวเองนะคะต้องตั้งขอบเขตที่ชัดเจนกับตัวเองนะคะ มันอยู่ที่วิธีการของคุณมากกว่านะคะถ้าคุณไม่กล้า มันก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่งแต่ถ้าคุณกล้าที่จะชัดเจนกับตัวเองนะคะขอบเขตชัดเจนกับตัวเองเนี่ยบอกได้เลยโอกาสที่เขาจะขยับเข้ามาเติมเต็มนะแล้วก็ เป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะคะนั่นเองเนาะนะคะมีโอกาสได้สมหวังดังใจปรารถนาประมาณนั้นเลยนะคะเหมือนแบบ มีพลังงานบางสิ่งบางอย่างผลักดันช่วยให้สมปรารถนาด้วยนะคะสำคัญที่พลังใจของคุณมากๆนะคะนั่นเองเนาะ แนวโน้มเนี่ยไม่ปิดตายนะแต่เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องตัดสินใจมีโอกาสกลับมาเชื่อมต่อมีโอกาสพัฒนาแต่จะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อฝ่ายหนึ่งเนี่ยกล้าพูดความจริงด้วยและอีกฝ่ายหนึ่งยืนอยู่ในคุณค่าของตัวเองนะคะ และ ถ้าปล่อยให้คลุมเครือในความสัมพันธ์นี้จะกลายเป็นเพียงความคิดถึงที่อาจจะไม่ได้ไปต่อนะคะนั่นเองนะ อ่ะทีเนี้ยถ้าเขาพูดได้เขาอยากพูดอะไรกับคุณ โอ้ สี่ไม้เท้านะคะ เขาก็เป็นคนคนหนึ่งนะที่มีความหวังและใฝ่ฝันความมั่นคง นะคะแต่คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ช้า อาจจะดูอะไรดูให้ลึกอะไรแบบนั้นเป็นคนที่ไม่เชื่อใจใครง่ายๆแต่คนคนนี้ เขาคิดถึงคุณมากนะคะเขาไม่เคยลืมคุณนะ หมายถึงในกรณีที่มีปัญหากันและกรณีที่ เพิ่งรู้จักกันก็เหมือนคุณเข้าไปอยู่ในความรู้สึกของเขามากๆนะคะ เขาแค่ยังไม่รู้ว่าตัวเองพร้อมแค่ไหนเขากลัวว่าเขาจะเข้ามาไม่เต็มที่ เราจะเป็นคนที่ต้องเสียใจนะคะนั่นเองเนาะ นะคะ เรื่องที่คุณควรรู้ในความสัมพันธ์นี้ล่ะ ไม่ต้องรีบร้อน นะคะ นิ่งเขาจะเป็นฝ่ายขยับนะคะนั่นเองเนาะ ประมาณนั้น มีโอกาสเป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงได้นะคะแต่มันเกิดจาก มันจะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวกระตุ้นนะคะอ่ะประมาณนั้นนะคะ แล้ว คนสองคนจะได้เรียนรู้และเติบโต นะคะ นั่นเองอ่ะประมาณนั้น ไม่ต้องเร่ง ไม่ต้องบีบรัด ใจเย็น นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณจะเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้น แต่ว่ามันจะต้องผ่านบททดสอบสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างด้วย นะคะ สิ่งสำคัญคือคุณไม่ได้คิดไปเองฝ่ายเดียวหรอกในความสัมพันธ์เนี้ย พลังเนี้ยมีความผูกพันจริง แต่คำถามคือคุณจะยอมรอในความไม่ชัดเจนหรือคุณจะเลือกความรักที่ชัดกับหัวใจตัวเอง ความสัมพันธ์เนี้ยไม่ได้มาทำร้ายเรานะ แต่มาทดสอบว่าคุณจะเลือกตัวเองได้ไหมนะคะ แม้จะยังรักเขาอยู่ก็ตาม คุณต้องเลือกตัวเองก่อนนะคะ นั่นเองเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเลือกตัวเอง อะไรที่เป็นของของคุณ มันจะถูกขับเคลื่อน มันเหมือนพลังงานเลย มันเหมือนกฎแรงดึงดูดอะ เมื่อคุณเพิ่มพลังให้กับตัวเอง เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเอง พลังงานที่เป็นอะไรก็ตามที่เป็นของของคุณ อะไรก็ตามที่คุณปรารถนาและคู่ควรกับคุณ มันจะขยับเข้าหาคุณทันทีนะคะ นั่นเอง นั่นคือพลังงานนะคะ นั่นเองเนาะ แต่จักรวาลไม่ให้ในสิ่งที่คุณร้องขอ แต่ให้ในสิ่งที่คุณคู่ควรนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะนั้นเราจะสังเกตได้ว่า เอ๊ะ ทำไม สังเกตความคิดตัวเองให้ได้นะ ไม่ใช่บอกว่า เอ้ย เราดึงดูดแบบนึง แต่ตัวเองคิดแบบนึง ไม่ได้นะคะ นั่นเอง เอ๊ะ ทำไมเราดึงดูดสิ่งนี้ ทำไมได้สิ่งนี้เข้ามา เพราะเราโฟกัสคิดแต่เรื่องนั้นซ้ำๆ ฟังนะ วันนี้คิดอะไรซ้ำๆนะคะ วันนี้ฉันคิดอะไรอยู่ พิจารณาให้ดีนะคะ เพราะนั่นแหละคุณกำลังโฟกัสมันอยู่โดยที่รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตามนะคะ อันนั้นมีสติให้ได้ รักตัวเองต้องมีสตินะคะ ความคิดเนี่ยมันหยุดคิดไม่ได้หรอกหมอฟ้าบอกเลย โอ๊ยพยายามแล้วไม่คิดถึงเขา พยายามตัดใจ ไม่ต้องพยายาม แต่มีสติว่าตัวเองอะคิดอะไรอยู่ และสอนตัวเองให้เป็น นะคะ ทุกครั้งที่คิดอะไร ที่มันเป็นพลังงานที่ต้องดึงตัวเองลงอะ เราต้องมีสติแล้วก็สอนตัวเองนะคะ ปล่อย มันคือมัน เหมือนน้ำที่ต้องมีคลื่นนะเนาะ จิตวิญญาณก็มีจิตตสังขารนะเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันหยุดไม่ได้หรอกเรื่องของความคิดเรื่องของวิบากกรรมชะตากรรมเนี่ยนะคะ แต่ว่าเรามีสติทุกขณะจิตนะคือดีที่สุดนะคะ นั่นเองนะ โอเค ถ้าเขาพร้อมนะ เขาจะก้าวมา แต่ถ้าเขาลังเล เราจำเป็นต้องหยุดชีวิต เราจำเป็นต้อง หยุด แล้วกลับมารักตัวเองนะคะ นั่นเอง เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นของของเรามันจะขยับเข้าหาเรานะ ต้องยอมรับตรงนี้ให้ได้นะคะ ไม่ใช่แบบว่าทำไมไม่เห็นขยับมาเลยหมอฟ้า ก็ต้องยอมรับให้ได้ว่า มันไม่ได้ของของเรา มันไม่ได้คู่ควร จักรวาลไม่ได้ให้สิ่งที่คุณร้องขอ แต่ให้สิ่งที่คุณคู่ควรนะ คุณคู่ควรกับอะไรนะคะ ความรักที่ดี บอกตัวเองสิเนาะความรักที่ใช่ นะเราโฟกัสแบบนี้แต่เราอยากได้เขาแต่มันไม่ใช่ไง นะคะนั่นเองเนาะอ่ะแต่ อะไรที่ใช่บอกได้เลยว่า อย่าเพิ่งยอมแพ้และอย่าได้กลัวนะคะคุณและเขาจะได้เจอกันในเร็วๆนี้ และสถานการณ์ที่เกิดขึ้นความจริงใจที่มีต่อกันจะทำให้ความรักครั้งนี้ไปต่อและเติบโตนะคะนั่นเองเนาะเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ อันนี้คือโดยรวมโดยกว้างนะคะนั่นเองสำคัญไม่ได้ต้องการอะไรเลยกลับมาที่ตัวเองก่อน กลับมาที่ตัวเองก่อนนะคะ ไม่มีประโยชน์ เหนื่อย หมอฟ้าบอกเลยถ้าจะดึงดื้อดึงรั้น <laughs> ใครสักคนหนึ่งนะ ที่ มันไม่ใช่มันจะเหนื่อยแต่ถ้ามันใช่ มันจะโฟล์มากนะคะนั่นเองอ่ะประมาณนั้นแหละนะ อ่ะหมอฟ้าเห็นมันมีอะไรกั้นอยู่นะมีโอกาสที่จะกลับมาสูงมีโอกาสที่ จะ อยู่ใกล้กันสูงนะคะ หัวใจคืนกลับมาสูงแต่สำคัญมากๆสำคัญมากๆสิ่งที่มันปิดกั้นอยู่นะคะแล้วสัญญาณจักรวาลเนี่ยจะคอยเตือนตลอดเชื่อในเซนส์และสัญชาตญาณของตัวเองนะคะมันมีอะไรปิดบังมันมีอะไรกั้นอยู่ก็จริงนี่แหละ นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันบดบังสิ่งที่มันกั้นเนี่ยหมอฟ้าใช้คำว่าพลังงานด้านมืดพลังงานที่เรามองไม่เห็นนะคะหรือชะตากรรมหรืออะไรก็ตามแต่สิ่งที่จะ ทำให้มันเห็น <laughs> คือแสงสว่าง คือพลังงานที่ แห่งความดีเพราะนั้นมัน balance กันถ้าเราอยู่ตรงกลางได้นะคะนั่นเองเนาะก็คือ balance ทั้งทางโลกและทางธรรมให้ได้นะคะถ้ารู้สึกว่าชีวิตตัวเองเฮ้ยมันไม่โอเคมันรู้สึกเป็นแบบนี้แบบนี้ นั่นแปลว่า ไฟ ของเรามันไม่มีไฟนำทางไม่มีไฟนำทางชีวิตนะคะต้องเติมแสงเติมไฟจะทำบุญจะนั่งสมาธิจะกลับมารักตัวเองหรืออะไรก็ตามคุณสามารถทำให้ตัวเองได้ทั้งนั้นนะคะนั่นเองเนาะเลือกที่จะทำให้ตัวเองก่อนนะคะจงเป็นพระอาทิตย์ที่แผ่แสงนะคะ เนาะนะคะแสงมันอยู่ข้างในนั่นแหละนะคะ ความรักครั้งนี้ต้องการการ healing นะคะ healing ขึ้นมา2ใบแล้วนะคะนั่นเองอ่ะแต่ถามว่าก็ใช้คำว่าปาฏิหาริย์ได้นะคะอยู่ที่ความเข้าใจด้วยเพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้รอดหรือไม่รอดเนี่ย มันอยู่ที่วิธีการและการทำความเข้าใจเรียนรู้คู่ของคุณให้มากขึ้นนะคะนั่นเองนะ และที่สำคัญเลยอย่าลืมที่จะรักตัวเอง นะคะเพราะถ้าคุณไม่มีแสงสว่างช่วยชี้นำทางไม่มีเข็มทิศชีวิตคุณจะเหมือนที่คนที่ยืนงงงอยู่กับความรักแล้วเดินมาอีกจุดหนึ่งเอ้า อยู่ดีเขาหายไป อยู่ดีไม่ตอบ อยู่ดีอยู่ดีๆยืนงงอยู่คนเดียวนะคะท่ามกลางทางแยก แล้วฉันจะทำยังไงดี ฉันจะไปทางไหนดี นะคะ เลือกตัวเองก่อน อยู่กับตัวเองก่อน ไม่ต้องคิดว่าฉันจะไปทางไหนดี ทางที่ต้องไปคือ กลับบ้าน <laughs> บ้านที่แท้จริงคือจิตวิญญาณ กลับมาหาตัวเอง กลับมาอยู่กับตัวเองนะคะฉันควรเลือกทางไหนดี หมอฟ้า ฉันจะไปซ้ายหรือขวาดี มาหาตัวเองก่อนนะ มาทำให้ตัวเองเป็นมีไฟฉาย มีสปอตไลท์นะ มีเข็มทิศนำทางชีวิตตัวเองก่อนนะคะ ไม่งั้นก็เดินงงอยู่ดี ต่อให้เดิน ถูกทาง ถ้ามันมืด มันก็ยังไปต่อยากอยู่ ไปทางนี้สิลูก ไปทางนี้สิ ทางนี้ถูกแล้ว นะ แต่จะไปยังไงนะคะ นั่นเองเนาะนะ อ่ะเพราะฉะนั้นสำคัญมากๆนะ ชีวิตมนุษย์นะคะ ใช้ได้ทุกเรื่องนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ ใช้ได้ทุกเรื่องนะคะ นั่นเอง อยู่บนโลกใบนี้เหมือนเล่นเกม อยู่บนโลกใบนี้เหมือน การแสดงเหมือนละครนั่นแหละนะคะ นั่นเอง มีสติรู้คนนั้นก็รอดนะคะ อ่ะ มันจะมีการเริ่มอะไรกันใหม่นะ ความรักครั้งนี้มันอาจจะมีการปิดใจ ปิดกั้น หรือมีกำแพงนะคะ นั่นเอง แต่พลังงานที่ดีเนี่ยจะทำให้ดึงดูดกันนะ มีโอกาสกลับมารักกันให้อภัย การไปต่อกัน การเริ่มใหม่ หรือในกรณีบางคนที่เพิ่งรู้จักกัน แต่ว่ามันไม่ชัดเจน มันไม่อะไร หมอฟ้ามีความรู้สึกว่าพลังของคุณ พลังแห่งความสุขของคุณ พลังงานที่คุณเปล่งประกายของคุณเนี่ยนะ มันจะดึงดูดคู่ของคุณให้เข้าหาเองนะคะ แล้วมีโอกาสเริ่มกันใหม่นะคะ จากการ healing เนี่ยหมอฟ้ามองว่าเป็นการ heal ตัวเองก่อน นะคะเป็นการ heal ตัวเองก่อน บางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าจริงๆแล้วจิตวิญญาณของเราเนี่ย จริงๆก็ต้องการอ้อมกอด จริงๆตัวเราเนี่ยก็ต้องการการเยียวยานะคะ ตัวเราก็ต้องการความรัก จากตัวเราเองด้วยนะคะนั่นเองเนาะ อย่าให้ใครโดยที่ตัวเราไม่มีพลังเลยนะคะ แล้วเราจะเหนื่อย เรารู้สึกว่า เหมือนเราโดนดูดพลังอะ เคยคบใครแล้วรู้สึกว่าโดนดูดพลังไหม เพราะเราไม่เต็ม <laughs> เพราะเราไม่เต็ม ขาดขาดเขินเขิน อ่ะ จริง เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเอ่อล้น พลังงานมันเหลือล้น พลังงานมันเต็มเปี่ยมนะคะ ถ้าจะโดนดูดก็โดนดูดไม่เยอะหรอก แต่ถ้าไม่มีเลยอ่ะดูดไปปุ๊บอ่อนแรงทันทีเลยนะฉันเหมือนคนกำลังจะตายหมดแรงแล้วหมอฟ้าเอ้ยอะไรแบบนี้นะคะนั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย รักตัวเองมากๆนี่คือสิ่งที่แบบ อยากบอกเลยให้พลังใจให้ความรู้สึกกับตัวเองมากๆคนคนนี้นะให้แบตมันเต็มหน่อยนะคะให้มันมีความสุขจนล้นปีได้ไหมให้มันยิ้มจนปากฉีกได้ไหม ให้มันแบบโอ้ เคยไหมที่หัวเราะแล้วมันปิติสุขจริงๆนะ ฮะไม่ได้เสแสร้งว่ะ ประมาณนั้นแหละนั่นนะให้ตัวเองแบบนั้นนะทำได้ไหมนะคะถ้าทำได้ไปต่อได้ทุกสถานการณ์นั่นแหละนะคะนั่นเองไม่แคร์ใครหรอก <laughs> ก็ไม่แคร์ใครหรอกจริงนะคะ อ่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นไม่มีอะไรบังเอิญนะคะโชคชะตาเนี่ย จริงๆจริงๆนะเขาต้องการให้คุณพักให้คุณได้อยู่กับตัวเองนะคะเห็นปะ ไม่จะพูดยังไงนะคะคือการให้เราได้พักได้อยู่กับตัวเองนะคะ จะไปไหนลูกไปไหนกลับมาชาร์จแบตตัวเองก่อนสิกลับมาอยู่กับตัวเองสักพักหนึ่ง ไม่ได้หรอกเดี๋ยวเขาไปก่อน <laughs> เขาจะหายไปไหนไหมล่ะเขามาอยู่กับตัวเองเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่แคร์ใครทั้งโลกหรอกนะหมายถึงว่ามันจะไม่ คือไม่ได้บอกว่าไม่สนใจใครนะมันจะไม่ได้เห็นแก่ตัวนะแต่มันจะไม่รู้สึกว่าคนอื่นมีผลต่อตัวเองมากมายนะประมาณนั้นแหละนะมันจะรู้สึกว่า เวลาคนอื่นกระทำกับเราเนี่ยมันไม่ได้เจ็บมากมายขนาดนั้นมันเป็นเรื่องธรรมชาตินะจะมองทุกอย่าง เอานะลองดูนะคะจะมองทุกอย่างเป็นเรื่องธรรมชาติจะมองทุกอย่างแบบสบายมากขึ้นนะคะนั่นแหละนะอ่ะเป็นจังหวะนี้เพราะฉะนั้นน่ะ จักรวาลไม่ต้องการอะไรช่วงวินาทีนี้เป็นช่วงเวลาที่ได้พักได้อยู่กับตัวเองนะคะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่หายไปจากชีวิตของเราแค่ต้องการให้เรากลับมาอยู่กับตัวเองรักตัวเองนะคะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะถูกจัดสรรเองเนาะหมอฟ้าเป็นกำลังใจให้เจอกันคลิปหน้ามีความสุขมากๆขอบคุณค่ะ